จะติดตาม YouTube ช่องอะไรคะ
<laughs> กดเลยกดเลยจันทิมาทาวเวอร์ Channel
ช่องอะไรเดี๋ยวให้ถามป้าดาว อันนี้สุกแล้วกินได้แล้ว
สุกแล้วเนาะ อ้าวแล้วมันก็ติดลิขสิทธิ์ล่ะ
เพลงไหม
ที่มันสอดสร้าง
เอามา
ชื่อลีลาวดี ยับเข้ามามีแนวบอกพี่
ปลานี่สุกแล้วสุกอีกสุกแล้วสุกอีกไง
แล้วพี่พลจะมาตอนไหน
มาแล้วยังไม่ถึง
แม่นบ่น้อ เว้าอีหลีได้แหม
ต้องทาเขานั่นน้ำเนื้อ โอ้ได้บรรยากาศมาก
เห็นนะ เออพี่ดาวถอย
เดี๋ยวใหม่น้ำปลอมมันสินะ โอเค
ไฟไม่ขึ้นไฟไม่ขึ้น นี่พ้นไปพ้นไปพ้นดูนี่ถ่ายแล้ว
โอ้ทำไม่เป็นเนี่ย <coughs> อะไรนี่ไฟลุกไปไหมเนี่ย ประธานโทษ โอ้ทำไม่เป็นบอกว่าไฟไม่ร้อนพอ
ไฟไม่ร้อนพอ
อันนี้อะไรครับเนี่ย ไม่
เห็ดกะเพราหวานค่ะ
อ๋อผักหวานแล้วก็เห็ด
หวานไฟแดง
ไฟแดงโอ้สุดยอดเลยเมนูนี้ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ดาว
อยู่บ้านดงยาง
ครับ
อำเภอดงหลวง
ไม่ใช่
เอา
อะไรนะคำชะอี
คำจีอี
คำชะอีมุกดาหารคำชะอีมุกดาหาร
อันนี้คำจีอีเหรอ อ๋อมุกอาหารนะที่เนี่ย
จ้าจ้าจ้า
โอ้นี่เมนูนี่สุดยอดเลย
เส้นทางเข้ามาตรงแยกบ้านกุดแค่
อันนี้ใช้แบบเตาฟืนนะธรรมชาตินะ
ธรรมชาติมากเลย
เมนูนี้ราคานี่น่าจะไม่ต้องพูดถึงนะ
ค่ะ
แต่รสชาตินี่สุดยอด โอ้โห
ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะสุดยอดมาก
เห็นแล้วเอ้ยกลิ่นหอมกลิ่นหอมได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยนะฮะ
มาแล้วกลิ่นมาก่อนแล้ว
กลิ่นมาก่อน นี่ครับโอ้โห
หอมฟืนอีกต่างหากค่ะ
สุดๆหอมฟืน
ไม้เขาเรียกว่าไม้ลำปอ
พันลำปอเหรอ
หายากมากเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ผ่าเขา นั่นน้ำเนื้อ โอ้ได้บรรยากาศมาก
เห็นนะ พี่ดาวถอย
เดี๋ยวไม่น้ำปอมันอยู่นะ โอเค
ไฟไม่ขึ้นไฟไม่ขึ้น นี่พ้นไปพ้นไปพ้นดูนี่ถ่ายแล้ว
โอ้ทำไม่เป็นเนี่ย <coughs> อะไรนี่ไฟลุกไปไหมเนี่ย ประทานโทษ โอ้ทำไม่เป็นบอกว่าไฟไม่ร้อนพอ
ไฟไม่ร้อนพอ
อันนี้อะไรครับเนี่ย ไม่
เห็ดกะเพราหวานค่ะ
อ๋อผักหวานแล้วก็เห็ด
หวานไฟแดง
ไฟแดงโอ้สุดยอดเลยเมนูนี้ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ดาว
อยู่บ้านดงยาง
ครับ
อำเภอดงหลวง
ไม่ใช่
เอา
อะไรนะคำชะอี
คำจีอี
คำชะอีมุกดาหารคำชะอีมุกดาหาร
อันนี้คำจีอีเหรอ อ๋อมุกอาหารนะที่เนี่ย
จ้าจ้าจ้า
โอ้นี่เมนูนี่สุดยอดเลย
เส้นทางเข้ามาตรงแยกบ้านกุดแค่
อันนี้ใช้แบบเตาฟืนนะธรรมชาตินะ
ธรรมชาติมากเลย
เมนูนี้ราคานี่น่าจะไม่ต้องพูดถึงนะแต่รสชาตินี่สุดยอด
ค่ะ
โอ้โห
ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ
เห็นแล้วเอ้ยกินหอมกินหอมได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยนะฮะ
มาแล้วกินมาก่อนแล้ว
กลิ่นมาก่อน นี่ครับโอ้โห
หอมฟืนอีกต่างหากค่ะ
สุดๆหอมฟืน
ไม้เขาเรียกว่าไม้ลำปอ
พันลำปอเหรอ
หายากมากเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วผ่าเขา นั่นน้ำเนื้อ โอ้ได้บรรยากาศมาก
เห็นนะ พี่ดาวถอย
เดี๋ยวไม่น้ำปอมันอยู่นะ โอเค
ไฟไม่ขึ้นไฟไม่ขึ้น นี่พ้นไปพ้นไปพ้นดูนี่ถ่ายแล้ว
โอ้ทำไม่เป็นเนี่ย <coughs> อะไรนี่ไฟลุกไปไหมเนี่ย ประทานโทษ โอ้ทำไม่เป็นบอกว่าไฟไม่ร้อนพอ
ไฟไม่ร้อนพอ
อันนี้อะไรครับเนี่ย ไม่
เห็ดกะเพราหวานค่ะ
อ๋อผักหวานแล้วก็เห็ด
หวานไฟแดง
ไฟแดงโอ้สุดยอดเลยเมนูนี้ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ดาว
อยู่บ้านดงยาง
ครับ
อำเภอดงหลวง
ไม่ใช่
เอา
อะไรนะคำชะอี
คำจีอี
คำชะอีมุกดาหารคำชะอีมุกดาหาร
อันนี้คำจีอีเหรอ อ๋อมุกอาหารนะที่เนี่ย
จ้าจ้าจ้า
โอ้นี่เมนูนี่สุดยอดเลย
เส้นทางเข้ามาตรงแยกบ้านกุดแค่
อันนี้ใช้แบบเตาฟืนนะธรรมชาตินะ
ธรรมชาติมากเลย
เมนูนี้ราคานี่น่าจะไม่ต้องพูดถึงนะแต่รสชาตินี่สุดยอด
ค่ะ
โอ้โห
ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ
เห็นแล้วเอ้ยกินหอมกินหอมได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยนะฮะ
มาแล้วกินมาก่อนแล้ว
กลิ่นมาก่อน นี่ครับโอ้โห
หอมฟืนอีกต่างหากค่ะ
สุดๆหอมฟืน
ไม้เขาเรียกว่าไม้ลำปอ
พันลำปอเหรอ
หายากมากเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วผ่าเขา นั่นน้ำเนื้อ โอ้ได้บรรยากาศ
เห็นนะ พี่ดาวถอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น้ำปลอมมันอยู่นะ โอเค
ไฟไม่ขึ้นไฟไม่ขึ้น นี่พ้นพ้นไปพ้นไปพ้นดูนี่ถ่ายแล้ว
โอ้ทำไม่เป็นเนี่ย <coughs> อะไรนี่ไฟลุกไปไหมเนี่ย ประธานโทษ โอ้ทำไม่เป็นบอกว่าไฟไม่ร้อนพอ
ไฟไม่ร้อนพอ
อันนี้อะไรครับเนี่ย ไม่
เห็ดกับผักหวานค่ะ
อ๋อผักหวานแล้วก็เห็ด
หวานไฟแดง
ไฟแดงโอ้สุดยอดเลยเมนูนี้ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ดาว
อยู่บ้านดงยาง
ครับ
อำเภอดงหลวง
ไม่ใช่
เอา
อะไรนะคำชะอี
คำจีอี
คำชะอีมุกดาหารคำชะอีมุกดาหาร
อันนี้คำจีอีเหรอ อ๋อมุกอาหารนะที่เนี่ย
จ้าจ้าจ้า
โอ้นี่เมนูนี่สุดยอดเลย
เส้นทางเข้ามาตรงแยกบ้านกุดแค่
อันนี้ใช้แบบเตาฟืนนะธรรมชาตินะ
ธรรมชาติมากเลย
เมนูนี้ราคานี่น่าจะไม่ต้องพูดถึงนะ
ค่ะ
แต่รสชาตินี่สุดยอด โอ้โห
ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ
เห็นแล้วเอ้ยกินหอมกินหอมได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยนะฮะ
มาแล้วกลิ่นมาก่อนแล้ว
กลิ่นมาก่อน นี่ครับโอ้โห
หอมฟืนอีกต่างหากค่ะ
สุดๆหอมฟืน
ไม้เขาเรียกว่าไม้ลำปอ
อันลำปอเหรอ
หายากมากเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ววางผ่าเขา นั่นน้ำเด้อ โอ้ได้บรรยากาศ
เห็นนะ พี่ดาวถอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น้ำปอมันอยู่นะ โอเค
ไฟไม่ขึ้นไฟไม่ขึ้น นี่พ้นพ้นไปพ้นไปพ้นดูนี่ถ่ายแล้ว
โอ้ทำไม่เป็นเนี่ย <coughs> อะไรนี่ไฟลุกไปไหมเนี่ย ประธานโทษ โอ้ทำไม่เป็นบอกว่าไฟไม่ร้อนพอ
ไฟไม่ร้อนพอ
อันนี้อะไรครับเนี่ย ไม่
เห็ดกับผักหวานค่ะ
อ๋อผักหวานแล้วก็เห็ด
หวานไฟแดง
ไฟแดงโอ้สุดยอดเลยเมนูนี้ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ดาว
อยู่บ้านดงยาง
ครับ
อำเภอดงหลวง
ไม่ใช่
เอา
อะไรนะคำชะอี
คำจีอี
คำชะอีมุกดาหารคำชะอีมุกดาหาร
อันนี้คำจีอีเหรอ อ๋อมุกอาหารนะที่เนี่ย
จ้าจ้าจ้า
โอ้นี่เมนูนี่สุดยอดเลย
เส้นทางเข้ามาตรงแยกบ้านกุดแค่
อันนี้ใช้แบบเตาฟืนนะธรรมชาตินะ
ธรรมชาติมากเลย
เมนูนี้ราคานี่น่าจะไม่ต้องพูดถึงนะแต่รสชาตินี่สุดยอด
ค่ะ
โอ้โห
ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ
เห็นแล้ว เอ้ยกินหอมกินหอมได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยนะฮะ
มาแล้วกลิ่นมาก่อนแล้ว
กลิ่นมาก่อน นี่ครับโอ้โห
หอมฟืนอีกต่างหากค่ะ
สุดๆหอมฟืน
ไม้เขาเรียกว่าไม้ลำปอ
อันลำปอเหรอ
หายากมากเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ววางผ่าเขา นั่นน้ำเด้อ โอ้ได้บรรยากาศ
เห็นนะ พี่ดาวถอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น้ำปลอมมันอยู่นะ โอเค
ไฟไม่ขึ้นไฟไม่ขึ้น นี่พ้นพ้นไปพ้นไปพ้นดูนี่ถ่ายแล้ว
โอ้ทำไม่เป็นเนี่ย <coughs> อะไรนี่ไฟลุกไปไหมเนี่ย ประธานโทษ โอ้ทำไม่เป็นบอกว่าไฟไม่ร้อนพอ
ไฟไม่ร้อนพอ
อันนี้อะไรครับเนี่ย ไม่
เห็ดกะเพราหวานค่ะ
อ๋อผักหวานแล้วก็เห็ด
หวานไฟแดง
ไฟแดงโอ้สุดยอดเลยเมนูนี้ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ดาว
อยู่บ้านดงยาง
ครับ
อำเภอดงหลวง
ไม่ใช่
เอา
อะไรนะคำชะอี
คำจีอี
คำชะอีมุกดาหารคำชะอีมุกดาหาร
อันนี้คำจีอีเหรอ อ๋อมุกอาหารนะที่เนี่ย
จ้าจ้าจ้า
โอ้นี่เมนูนี่สุดยอดเลย
เส้นทางเข้ามาตรงแยกบ้านกุดแค่
อันนี้ใช้แบบเตาฟืนนะธรรมชาตินะ
ธรรมชาติมากเลย
เมนูนี้ราคานี่น่าจะไม่ต้องพูดถึงนะแต่รสชาตินี่สุดยอด
ค่ะ
โอ้โห
ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะสุดยอด
เห็นแล้วเอ้ยกินหอมกินหอมได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยนะฮะ
มาแล้วกลิ่นมาก่อนแล้ว
กลิ่นมาก่อน นี่ครับโอ้โห
หอมฟืนอีกต่างหากค่ะ
สุดๆหอมฟืน
ไม้เขาเรียกว่าไม้ลำปอ
ทานลำปอเหรอ
ที่หายากมากเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วต้องพาเขา นั่นน้ำเนื้อ โอ้ได้บรรยากาศ
เห็นนะ
ก็แต่งงานอีกครั้ง
พี่ดาวถอย
เดี๋ยวไม่ลำปอมันอยู่นะ โอเค
ไฟไม่ขึ้นไฟไม่ขึ้น นี่พ้นไปพ้นไปพ้นดูนี่ถ่ายแล้ว
โอ้ทำไม่เป็นเนี่ย <coughs> อะไรนี่ไฟลุกไปไหมเนี่ย ประทานโทษ โอ้ทำไม่เป็นบอกว่าไฟไม่ร้อนพอ
ไฟไม่ร้อนพอ
อันนี้อะไรครับเนี่ย ไม่
เห็ดกะเพราหวานค่ะ
อ๋อผักหวานแล้วก็เห็ด
หวานไฟแดง
ไฟแดงโอ้สุดยอดเลยเมนูนี้ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ดาว
อยู่บ้านดงยาง
ครับ
อำเภอดงหลวง
ไม่ใช่
เอา
อะไรนะคำชะอี
คำจีอี
คำชะอีมุกดาหารคำชะอีมุกดาหาร
อันนี้คำจีอีเหรอ อ๋อมุกอาหารนะที่เนี่ย
จ้าจ้าจ้า
โอ้นี่เมนูนี่สุดยอดเลย
เส้นทางเข้ามาตรงแยกบ้านกุดแค่
อันนี้ใช้แบบเตาฟืนนะธรรมชาตินะ
ธรรมชาติมากเลย
เมนูนี้ราคานี่น่าจะไม่ต้องพูดถึงนะ
ค่ะ
แต่รสชาตินี่สุดยอด โอ้โห
ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะสุดยอด
เห็นแล้วเอ้ยกินหอมกินหอมได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยนะฮะ
มาแล้วกลิ่นมาก่อนแล้ว
กลิ่นมาก่อน นี่ครับโอ้โห
หอมฟืนอีกต่างหากค่ะ
สุดๆหอมฟืน
ไม้เขาเรียกว่าไม้ลำปอ
ทานลำปอเหรอ
ที่หายากมากเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วต้องพาเขา นั่นน้ำเนื้อ โอ้ได้บรรยากาศ
เห็นนะ
ก็แต่งงานอีกครั้ง
พี่ดาวถอย
เดี๋ยวไม่ลำปอมันอยู่นะ โอเค
ไฟไม่ขึ้นไฟไม่ขึ้น นี่พ้นไปพ้นไปพ้นดูนี่ถ่ายแล้ว
โอ้ทำไม่เป็นเนี่ย <coughs> อะไรนี่ไฟลุกไปไหมเนี่ย ประทานโทษ โอ้ทำไม่เป็นบอกว่าไฟไม่ร้อนพอ
ไฟไม่ร้อนพอ
อันนี้อะไรครับเนี่ย ไม่
เห็ดกะเพราหวานค่ะ
อ๋อผักหวานแล้วก็เห็ด
หวานไฟแดง
ไฟแดงโอ้สุดยอดเลยเมนูนี้ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ดาว
อยู่บ้านดงยาง
ครับ
อำเภอดงหลวง
ไม่ใช่
เอา
อะไรนะคำชะอี
คำเจเอ
คำชะอีมุกดาหารคำชะอีมุกดาหาร
อันนี้คำเจเอเหรอ อ๋อมุกอาหารนะที่เนี่ย
โอ
จ้าจ้าจ้า
้
โอ้นี่เมนูนี่สุดยอดเลย
เส้นทางเข้ามาตรงแยกบ้านกุดแค่
อันนี้ใช้แบบเตาฟืนนะธรรมชาตินะ
ธรรมชาติมากเลย
เมนูนี้ราคานี่น่าจะไม่ต้องพูดถึงนะแต่รสชาตินี่สุดยอด
ค่ะ
โอ้โห
ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะสุดยอด
เห็นแล้วเอ้ยกลิ่นหอมกลิ่นหอม
อืม
ได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยนะฮะ
มาแล้วกินมาก่อนแล้ว
กลิ่นมาก่อน
อืม
นี่ครับโอ้โห
หอมฟืนอีกต่างหากค่ะ
สุดๆหอมฟืน
ไม้เขาเรียกว่าอะไรไม้ลำปอ
อันลำปอเหรอ
หายากมากเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไอหมาน้อย ไอหมาน้อยมันจะกินปูหมาน้อยมันจะกินปู โอ้ยป้าให้หมาน้อยมันจะกินปู
หนาวไหมแค่นี้
โอ้ยผ้านี่ผมเลย
ไหน
เอาเสื้อได้เอาเสื้อหนาวมาเปล่า
มี
ของฟ้านะ โอ้มาคนเดียวมา
นี่ หมากินปูหมากินปูเอาเร็ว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 กัดแน่ ไอ้ลงแล้ว อะไรลูกนี่ยุ่งจังเลย
ค้นหาตะพ้นตะพ้นอยู่บน ถ้าตะพ้นได้ก่อนพันตัวพันคอก็ว่าไป
<laughs>
ไม่ใช่ห่มตัว
เอาโดนกัดไม่รู้ด้วยนะ
ห่มตัว
นี่ <laughs> ยุ่ง
ทำอะไรบ้างล้างผักเหรอ
เล็กล้างหมดแล้วพวกหมูพวกเนื้ออะไรพวกนั้นล้างหมดแล้ว
เอาเหรอ เอ้า นั่นได้ยัง
ย่างได้เลยถ้ามีอะไรย่างก็ย่างได้เลยแต่ว่ามันยังไม่ได้หมักหมู
เดี๋ยวไอ้ต้มปลาช่อนค่อยทำตอนหลัง
<laughs> ทำไมนี่ หมาน้อยหมาน้อยหมาเจ้าเล่ห์ <laughs> มันน่ารักในตัวเนี้ย
โอ้โชคดีไปเจอปูหากินยากอย่างนี้นะ
<laughs> พี่ดาวนี่เดี๋ยวเล็กต้มก็ได้นะ
ต้มตำต้มตำเหรอ
ไม่ก็ต้มกินแบบเนี้ย
เดี๋ยวลองแกล้งหมาดิเอาให้มันหนีบจมูกมัน
ไม่แกงมันแล้วเมื่อกี้
โอ้ ยสงสาร
<laughs> แกงมันเละ
เดี๋ยวมันหนีบมันไม่ได้นะ โดนหนีบ
ตาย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 ปูขี่หมาปูขี่หมา ตัวนี้ตัวเมียด้วย
เอาแล้วก็มากินเนี่ยนะ
อย่ายุ่ง หมาชอบแกล้งหมาชอบหมาถอยได้ <laughs> ทำไมเนี่ย โอ้ยกล้ามใหญ่นะมันกัดนะ นี่
ต้มน้ำเลย ตั้งน้ำเลย
ป้าไปแล้วไปหาป้าแล้ว
พี่ดาต้มเอาน้ำใส่ต้มเลยไหม
ล้างหม้อก่อน
เอาเธอไปทำพี่จะต้มจะได้ต้มปลาช่อน
ต้องไปเอาเครื่องเทศเอาอะไรอยู่
เอาเครื่องเทศใส่ก็ น้ำเดือดแล้วก็ใส่